ละนะ น้องทอ
เสียงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ฟังนะครับน้องพรจากพระเอกทองหยอดรุ่งวิทยา
รูปดังองค์อินยา
เฮ้ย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 
สุ
เฮ้ยเฮ้ย น้องพรกุหลาบ น้องพร น้องพรมีรูปดังองค์อินเนี่ย
ผมไปหาพ่อนอก่อน
พี่บุญนำพี่บุญนำจ๋า พี่มาช่วยวาสนานะใช่ไหม นี่ฉันไม่อยากแต่งงานกับเจ้านะเพราะฉะนั้นเรารีบออกไปจากที่นี่เถอะจ้ะฉันรู้ว่ายังไงพี่ก็ต้องมาช่วยฉันอยู่แล้วรีบไปเถอะนะ
เธอ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ก็ฉันบอกไปแล้วว่าฉันถูกเจ้าจับตัวมา แล้วแม่น่ะจะเห็นทองดีกว่าลูกยกฉันให้กับเจ้า ฉันถูกบังคับฉันไม่อยากแต่งนะ พี่มาแล้วพี่ก็ช่วยฉัน นี่พี่ตื่นหรือยังเนี่ย อย่าเต็มใจมาช่วยฉันไหม
พี่ตื่นแล้วแต่พี่กำลังนึกเรื่องอยู่พี่จะไปไงต่อ พี่ต้องไปใช่ไหม
ไปสิ
เจ็บเลย
เจ็บอะไร
เจ็บ ใจ คนรักโดนละแก ข้าจะเผาไปไหนละเมืองแม่
เดี๋ยวดิ
ให้มันวอดวา
เป็นอะไร
บางละจันบางละจันบางละจันไม่อาจอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางละจันบางละจันบางละจันไม่อาจอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
พี่น้องไหน
ไป
มีใครสนุกด้วยบ้าง มาพี่น้องรุ่นแม่มึงทั้งนั้นเลย
รออยู่นี่พี่รีบไป
ไปแล้ว